สวัสดีเพื่อนๆชาว NotebookSPEC TV ทุกคนครับ อยู่กันที่เรื่องราวของ Commart กันยาวๆเลย โดย ASUS มาเต็ม notebook i7 4720HQ บวก GTX 950M ครับ โดยตัวแรกครับ ขอแนะนำเป็น ASUS A550JX โดยมาพร้อม Intel Core i7 4720HQ แล้วก็การ์ดจอ GTX 950M โดยของแถมนี้จัดเต็มครับ ไม่ว่าจะเป็นชุด Gift Set Flash Drive หรือว่าเมาส์หูฟังกระเป๋า แล้วก็ราคาที่พิเศษกว่าปกติ ลดลงมากว่า 3,000 บาท ต่อมาเป็น ASUS gl552 ครับ หนึ่งใน notebook ที่ได้รับความนิยมอย่างสูง เป็น gaming notebook ราคาสุดคุ้มค่า แน่นอนว่าของแถมก็ยังจัดเต็มเช่นกัน นอกจากนี้ยังมี ASUS K456UF WX009D น่าสนใจมาก ๆ ครับ ราคา 17,990 บาท แล้วก็แถมผ่อน 0% ได้อีกด้วย เช่นกันกับตัวที่ได้รับความสนใจในเรื่องของน้ำหนักตัวที่บางและเบาอย่าง K501LX ราคา 22,990 บาทครับ สามารถผ่อน 0% ได้นาน 10 เดือน ปิดท้ายกันด้วย ASUS Transformer Book ที่แจ่มด้วยสเปคอย่างครบครันครับ แถมยังมีราคา 29,990 บาท แล้วก็ยังแถม Zenfone 2 ZE 551ML 14 GB ไปใช้กันแบบฟรีๆ นอกจากนี้สินค้าในกลุ่มอื่นๆ อย่างสมาร์ทโฟนแล้วก็แท็บเล็ตครับ ทาง ASUS ก็มีมาจำหน่ายเยอะแยะมากมาย ยังไงก็อย่าลืมแวะที่บูธ ASUS ด้วยนะฮะ ในงาน Commart 2015 กด Subscribe Channel ของเราใน YouTube พิมพ์ NotebookSPEC แล้วก็ Subscribe สวัสดีครับ